เอาละครับวันนี้นะเรามากลับมาอยู่กันในเกม Roblox กันเอ้ย ไม่เคยอัดเกมนี้นี่หว่าไม่เคยอัดเกมนี้นะฮะวันนี้นะฮะเรามาอยู่กันในเกม Roblox นะฮะซึ่งวันนี้นะเรามีแขกรับเชิญอยู่กับประมาณกี่คนวะ2คนนะฮะ
สองคนดิ
ก็จะเป็นเพื่อนบ้านผมอีกก็2คนนั่นแหละนะก็จะเอาจากคนแรกเลยนะฮะ
ลูกชิ้นนะคะ
และอีกคนนึงนะฮะ
ภูมิใจนะคะ
โอเคก็เป็นผู้หญิงกับผู้ชายผู้ชาย2ผู้หญิง1นะฮะนะก็จะโดนลุมหน่อยนะฮะ
อ่ะอะไรนะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มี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 ไม่ต้องตามมา
อะไรนะพี่
ก็แต่ละคลิปนะฮะก็จะมีแต่คนบอกว่า ลง Roblox หน่อยนะฮะวันนี้กูก็ลงแล้วนะฮะโอเคนะตามที่ทุกคนบอก
พี่จีนจะหนูอยากขึ้นไปเอาหางนางฟ้าสีอย่างอื่นนะ
สีอย่างอื่นแล้วจะเอาสีนี่ทำไมล่ะ
เอาก็หนูอยากเอาสีอื่นนะเข้าใจไหม
เพื่อ สีเขียวเขียวเข้มเขียวเข้ม
เอาสีอื่น
อยู่แค่นะครับท่านผู้ชม
เอาพี่จีนทำไมหนูขึ้นมาอย่างนี้อ่ะ
ลูกชิ้นอยู่ไหน
อยู่ตรงนี้อ่ะ
พี่อัดลง YouTube เลยไหมเนี่ย
ทำไมหนูเนี่ย
ก็เอาลงดิทำไมจะไม่เร็วๆดิมาเร็วมาเร็ว
3 2 1อันนี้
ฝาอ่อน
หนูยังไม่เห็นเลย
เอาลูกชิ้น
พี่คนละแมปปะเนี่ย
ก็อยู่แมปเดียวกันพี่ก็ยังเห็นลูกชิ้นอยู่เลย
ตอนนี้
หนูก็
ตอนนี้นะฮะ
นะครับ
ยังเห็นพี่นะแต่ว่าหนูไม่เห็นพี่ว่าไปตรงไหน เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นพี่แล้วพี่อยู่ด้านด้าน
มาเจนต้ามาเจนต้ามาเจนต้า
มาเจนต้าแล้วเหรอ
ทัน
ทำไมหนูแค่สีฟ้าอยู่เลยอะ
อ๋อลูกชิ้นดีเลยมั้ง
ทำไมอะ
เพราะว่าเน็ตไม่ดีหรือเปล่า เดี๋ยวรวมกันหมดเลยเลยเว้ยลูกชิ้นอ้าวลูกชิ้นเดินบนฟ้า อ้าว
หนูไปเลยนะตกตายแล้ว
ก็ แล้วก็ตกลงไปแล้วลูกชิ้นออกก่อนออก
ตกไปแล้ว แป๊บนึงแป๊บนึงกำลังออกกำลังออก
ตอนนี้นะฮะเหลือผมคนเดียวในแมปแล้วเอ้ยเหลือผมคนเดียวในกลุ่มแก๊งนะฮะ
ใช่ครับท่านผู้ชมครับ
กำลังตกตึกตาย พี่จีนเล่นแบบอื่นได้ปะเดี๋ยวเล่นอันนี้เสร็จ
ไม่ได้แล้วพี่อั
ยูจีนเห็นผมบนหัวไหม
ดพี่จะตั้งชื่อคลิปว่า color block แล้วอ่ะ
อ๋อ
ยูจีนเห็น
ไอเวน
ไม่คลิปต่อไปไง
ผมบนหัวไหม
คลิป
พรุ่งนี้ไงใช่ปะ
ก็ได้
เฮ้ยพี่จีนนอนไปไหนเนี้ย
ก็รอดิ
เอาอยากรู้ว่า
ไม่อยากรอก็ไม่ได้เล่นนะ
เอา กำลังเข้าแป๊บหนึ่ง
ภูมิใจขึ้นไปได้ไงนะบนนั้นอะ
ก็ภูมิใจมัน
เหยียบบนหัวเพื่อน
ผมหาคนเหยียบบนหัวแล้วก็ให้คนนั้นกระโดด
โอ้โหโคตรโหดร้ายเลย
แล้วผมก็กระโดดด้วย
เหยียบหัว เขามีเห่าหรือเปล่า เขามีเหาหรือเปล่าระวังเหาเขาจะมาติดเรา
ทุกคนนะฮะเดี๋ยวจะเฮ้ยฝั่ง เดี๋ยวจะมีอีกหลายคลิปนะฮะที่เรานะฮะจะ
มาแล้ว
เรานะฮะจะทำคลิปยกล้อนะฮะ
พี่ Yugene หนูมาแล้วพี่ Yugene อยู่ไหนอ่ะ
พี่อยู่ตรงหางนางฟ้าเลย
ตอนนี้นะครับผมกำลัง
หานางฟ้า
อุ้ยนี่อยู่นี่
หนูไม่เห็นพี่เลยอ่ะ
อยู่ข้างบนหัวมึงเพื่อนเนี่ย
พี่ยูจีนอยู่ไหน
อยู่นี่ไม่เห็นหรอ
ไหนอะพี่ Yugene อะ
เนี่ยอยู่ข้างหลังมึงเนี่ย
หนูมองไม่เห็นพี่อะ
เนี่ยพี่อยู่ข้างหน้าสิแล้วเนี่ย
อ๋อเห็นแล้ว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 เดี๋ยวขอปา
อยู่ไหนอยู่ตรงไหน
snowman ใส่พี่ เอ้ามันปาไม่ได้
ปลาไม่โดนหรอกอี
ปาไม่ได้
ไม่ใช่ปลาไม่ได้หรอกปลาไม่โดน
ไหนอะภูมิใจ
ภูมิใจอยู่ข้างล่างเอ้ยข้างบนสุดละ
ไอ้ภูมิใจเอ้ย
อุ้ยมาแล้ว
พี่ Yugene หนูขออยู่บนพี่ Yugene ไม่ได้
มาเริ่มแล้วสีแดงอ่อน แดงอ่อนลูกชิ้น
อ้าว ก็หนูได้
ลูกชิ้นจะเดินไปแดงลูกชิ้นกระโดดไปทำไมอ่ะ
ก็คิดว่าไม่ใช่
ไอช่วงนั้นเดี๋ยวพี่จะสูงแล้วพี่ก็จะใส่เอฟเฟกต์แบบ
อ่ะ
ลูกชิ้นกระโดด
<laughs> สีเหลือง
กระโดด
ลูกชิ้นมันตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เออตายไปแล้ว
กระโดดกระโดด
อ๋อลูกชิ้นภูมิใจตายแล้วอ๋อ พี่เข้าใจแล้ว
ไอ้ภูมิใจถ้าภูมิใจได้หาฟ้าอยู่แถวบ้าน
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ขอถามหน่อย มีใครสนใจพี่มั้งเนี่ย
ไม่มี
พี่ไม่น่าอ่านเลยนะเนี่ย
เออหนูดูพี่อยู่เนี่ย พี่ Yugene อยู่ตรงบล็อกสีน้ำเงินน้ำเงินอะ
ชิ้นกระโดดชิ้นกระโดด
กระโดดแล้ว
เอ้ยภูมิใจไม่ต้องอะไรเลยลูกเชียนภูมิใจมาดูพี่ก่อนมา
หนูเห็นพี่อยู่ในหนูเชียร์พี่
โอ้โหตรงนั้นมีตั้ง3อันนี้มีแค่1ทำไมตรงนี้มันเยอะกว่าวะ ฟ้าอ่อนพี่เดินกำลังจะเดินไปหา ตอนนี้นะฮะ เหลือผมอีกแล้วเหลือผมคนเดียวที่อยู่ในแก๊งอีกแล้วสีแดงเพียบเลยเอาอันนี้ไป
พี่ยูจีนเห็นหนู พี่ยูจีนเห็นหนูปะ
ไม่อะไหนวะ
เนี่ยตรงกระโดดอยู่เนี่ยกระโดดอยู่อะ
เห็นแล้วโอ้สองคนเลยกระโดดพร้อมกันสองคนเลยน่ะ
กระโดดอยู่กระโดดอยู่
คือผมจะบอกนะคะภูมิใจนะคะเขาไม่ได้ใช้ skin ผู้หญิงนะคือเขาคือเขาไม่ได้เป็นผู้หญิงนะคือที่เขาใช้ skin ผู้หญิงเพราะว่า
แม่เพราะว่าแม่ของผมเล่น Roblox ด้วยนะคะท่านผู้ชมครับ
อ๋อโอเค แม่ เล่น Roblox
พี่ Yugene เห็นหนูปะหนูกระโดดอยู่อะ
เอ้ยจะให้พี่เล่นแบบมีสติได้ยังไงอะ มัวแต่มองเด็กๆอยู่ข้างบนน่ะมัวแต่มองน้องๆอยู่ข้างบนน่ะจะเล่นยังไงจะเล่นให้มันสงบสุขยังไงเนี่ย
พี่ Yugene
อู้ได้เป็นสีน้ำเงิน
พี่ Yugene ในชุดผู้หญิงวะ
มันต้องเลือกเพศตั้งแต่ login แล้ว อ้าวเหลือสองคนกัน
พี่ยูจีนสู้ๆ
กันกัน กันกัน
สุดยอด ตอนนี้นะครับสุดยอดมากเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
พี่ยูจีนสู้ๆ
ก็มาดิครับมันลอยเวนเฮ้ยเกือบไม่ทันไอ้หนูโอ๊ย
อุ้ยพี่ Yugene สู้
มาเร็ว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 เพื่อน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 
ๆหนูอยู่นี่หนูอยู่นี
น้ำตาล
่
ผมกำลังวงล้อมพี่ Yugene อยู่
<laughs> มีแต่คนเชียร์กูเนี่ย
เห็นไหม
ที่ว่า dark blue นี่
พี่ยูจีนสู้ๆ
พี่ยืนอยู่ข้างบนพอดี
ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
แต่ละคนนะฮะ สีอะไรน้ำเงิน
พี่จีนทำไมไม่เอา
ผมว่าผมปิด
เห็นไหม
ผมเดี๋ยวผมขอปิดเพลงนะฮะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะฮะ น้ำตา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 
พี่จี
ตาคู่มันอะหรือว่าตาคนเดียว
โฮเทลดีกว่า
ไอคนนั้นอ่ะมันไม่แพ้ไอคนนั้นอ่ะ มันชนะมาแล้วสี่ตารวดเมื่อวานหนูเล่น
ขอบทุย
เข้ามาได้แล้ว เฮ้ยอะไรกันเนี่ย อะไรเนี่ย ทำไมมีคนเข้าไม่ได้
เข้าไปไหนนะ เข้าไปไหนนะ
พี่จีนจะบังหนูทำไมนี่
ภูมิใจเข้าไปในไหนสีเหลือง ลูกชิ้นสีเหลือง จะยืนรอทำเผือกอะไร ภูมิใจตกไปแล้วนะฮะ
คุณใจตกเหรอ
ยังไม่ตก
ไหนวะไหนวะอ๋อสีน้ำตาลนี่
น้ำตาลน้ำตาลน้ำตาล
ภูมิใจ เกือบไม่ทัน
พี่ยังหนูค้างอยู่เลยเนี่ยหนูค้างอยู่เลยเนี่ย
โอเลนโอเลนโอเลน
พี่ orange แล้วเอาลูกชิ้นยังยืนเอาตกไปแล้ว
หนูได้12เลยนะพี่เวล12 เลยนะ
แก๊งผู้หญิง
พี่ได้10พี่ยัง10อยู่เลย
หนูได้12แล้ว
มึงดิ
เอาทำไมอ่ะก็หนู
กุ๊บดีวอร์ด
ทุกคนดูพี่ดิพี่กระโดดข้ามไป
เดี๋ยววันหลังเอาปลากัวบ้างได้ปะ
เออได้
เพราะว่าถ้าปลากัวนะ
ไม่เดี๋ยววันหลังลงคลิปไอ้นี่เว้ยลงคลิปยกล้อ สาวยกล้อนะ มีคน
พอถ่ายพอนี่ลงเสร็จก็ไอ้นี่ไงก็ยกล้อ
ฟ้าอ่อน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  เกือบไม่ทัน
กุ๊บดีวอร์ด
พี่ Yugene ถ้า
ลูกชิ้นอยู่ไหนอะ
มาลงคลิปนี่ตรงนี้
สีเหลืองสีเหลือง
พี่ Yugene จิ๊บ
สีเหลือง ไม่ทันเอาข้างหลังกูก็มีเหรออันนั้นทำไมกูไม่เอา
พี่จีนพี่จีนพี่จีน
อะไร
ถ้าสมมติวัน
คงจะทำอะไรอ่ะขอบคุณครับ
พี่จีนหนูขอขึ้นไปบ้าง
ไปต่อหลังภูมิใจมันภูมิใจมันกระโดดอยู่ดึงดึง
ไอ้ภูมิใจพี่ขอบ้างอย่าเพิ่งลงนะ
เอื้อ ตกลงมา
ขึ้นมาได้แล้ว
ขอกระโดดหน่อยดิ
ผมเลเวล4แล้ว
พี่เลเวล
สีเขียว สีเขียวอีกแล้วโอ๊ย Dark blue dark green dark red
ได้แล้วเว้ย โอ้กว่าจะได้
ขึ้นมาได้แล้วเหรอ
น่าสงสารว่ะเดี๋ยวพี่ช่วยลูกชิ้นอยู่ก่อนเดี๋ยวพี่ช่วยขึ้นมาเหยียบบนหัวพี่เร็ว
ให้ผมชูมืออีกไหม ให้ผมชูมืออีกไหมพี่
อยู่บนหัวพี่
ปา snowball ใส่
ได้แล้วเหรอ
ขึ้นมาแล้ว หนูต้องการสีชมพู
สีเขียวเว้ย
ผมได้สีเขียว
หนูต้องการสีชมพู
ลูกชิ้นก็ได้สีเขียวนะ
เออรู้ด้วยว่าตัวเองได้สีเขียว พี่ Yugene อยู่ไหนอะเดี๋ยวหนูกระโดดไปหาพี่ Yugene อยู่ตรงนั้นก่อน
พี่จีนได้แล้ว ว้าวเฮ้ยทำไมเขาตัวใหญ่อะเวลาชนะ
เออ เพิ่งรู้เหรอ
เออ
ไอ้บ้า
ไม่เคยเล่น
เพิ่งรู้ได้ไงเนี่ย
เอ้าไหนบอกว่าเคยนี่ว่า
เออ
ไหนบอกว่า
เอามันบอกมันเพิ่งพูดไปว่ามันโกหก
อ๋อ
ลืมได้ไง สมอง
พี่ Yugene ถ้าหนูเป็นถ้าเล่นปลากลัวนะหนูจะแบบว่าจะ
แม่พี่อยากเล่นไอ้นั่นอะไอ้ Hide and Seek ป่ะใช่ไหม
เออ
ถ้าเกิดปากกว่าผมที่หนึ่งแน่นอนเพราะว่าผมเก่งปากกัว
ไอ้มั่ว
โหหนูกากปลากลัวบอกเลย
กาปลากลัวจริงๆเมื่อกี้มีไม่ภูมิใจภูมิใจไม่ต้องโม้
ขนาดเดินอะ
ภูมิใจตกลงไปแล้ว ใช่ไหม เออ
แต่ว่านี้ผมไม่ทันเนี่ยเพราะว่าผมยืนค้างไว้
พี่ยูจินหน่วยนี่มันค้างอ่ะ
นาน
ก็ช่างมันเถอะเอ้ยเวน กดผิด
พี่ Yugene มันค้างอ่ะ
ทำไม อ่ะพี่ขึ้นมาได้ไงเนี่ย
Guys ผมขอขึ้น
ลูกชิ้นคราวนี้มันเป็นสีอะไรไม่รู้อะ สีเขียวเหมือนเดิมเบอร์ดิ จบคลิปไหม จบคลิปเลยไหม ล้อเล่นไม่จบหรอกจบอะไรเร็วขนาดนี้
I got a feeling that this night is getting better.
มันยังไม่ถึง 10 นาทีเลยด้วยซ้ำมั้ง
Just met the baddest girl and we gon' get
เออ ประมาณ 20
ทุย
together.
ตัดต่อ นานอะ
She got some friends, I got my
ไม่ให้
พี่ Yugene หนู กระโดดลงโลกมาแล้วเนี่ย
posse and they with it. No holding back
เห็นปะ
สีอะไร
these golden nights, it's time to get
สีเขียวเหมือน เดิม ไม่น่าเปลี่ยน
พี่ Yugene อยู่ไหนอ่ะ
it. We gonna party like it's 2020.
พี่จีน
I'ma spend my rent checking all my money.
มาหาหนูหน่อยหนู ด้วยนะ
บ๊ายบา
I gotta get it while I
ย
เอาพี่ Yugene จะกระโดดชนเลย
can, cause you know I got work in the morning. So
ไปด้วย
โอ้ย
waiting,
ภูมิใจพี่ขอขึ้นมาข้างบนหน่อย
can't shake this feeling in my soul.
ขอขึ้นมาข้างบน หน่อย ฮึบ แล้วพี่ล่วงอ่ะ
So let me know
แต่ผมขึ้นไปแทน
if you wanna go.
ภูมิใจ เลยอย่าเพิ่งอยู่นิ่งๆก่อนอยู่นิ่งๆก่อน
'Cause now's the time. These are golden nights,
เออ พี่ขออยู่บนหัวก่อนเออ
no more time to waste.
เร็ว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 
Gotta turn up right,
เอ้า แล้วมันขึ้นไปไงทำไมเนี่ย
party till the day. These are golden nights,
จืบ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 
opportunity won't wait. Gotta turn up right, party till the day. These are golden, golden nights.
ไม่ทำได้ไง
เมื่อกี้ผมขึ้น
These are golden nights, opportunity won't wait. Gotta turn up right, party till the day. These are golden nights.
ไอ้ลูกชิ้น
Hey, yeah, it's nothing new, you know we do this every weekend. Once Friday hits, you know there ain't gonna be no sleeping. We spreading love around here, it's a hater-free So drop your attitudes and come and get what we are. We gonna party like it's 2020. I'ma spend my rent checking all my money. I gotta get it while I can, 'cause you know I got work in the morning.
คน โอ้โห
So
โอ้ย
no more waiting. I can't shake this feeling in my soul.
จบตอนนี้จบแล้วผิด เอา เหลือน้ำตาลน้ำตาล
So let me know
ภูมิใจจะตกทำไม
if you wanna go,
เมื่อกี้กำลังมอง
'cause now's the time. These are golden nights. No more time to waste.
แล้วไอ้สองคนนี้ยืน AFK
Gotta turn up right. Party till the day. These are golden nights. Opportunity won't wait.
เอ้ยมันผลักเพื่อนได้เหรอ
Gotta turn up right.
พี่มันผลักเพื่อนได้นะ
Party till the day.
ไม่ ได้
These are golden, golden nights.
ตอนนี้นะฮะผมว่าผมน่าจะได้ที่หนึ่งนะฮะ ดูก็รู้แล้วแต่ความจริงแล้ว
These are golden nights.
ลาบริเตีย
Opportunity won't wait.
สีเดิมมันจะยิ่ง
Gotta turn up right.
ไม่คิดปิดเสียงอ่ะ
Party till the day. These are golden nights.
เขียวไหนวะเขียวอยู่ไหนเขียวอยู่ไหน คงจะช่วยพี่หน่อยก็ได้ ช่วยพี่ดูสีหน่อย สีแดงอยู่ไหนวะนี่ปะ
แดงแดงอยู่นู่นนู่นนู่น
เฮ้ย
เกือบแล้ว
ไลเลสไหนวะอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน โอ้โหล่วงหมดเลย ไม่มีใครชนะนะฮะโอเคครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะฮะ จะได้ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมอ้าวแล้วมีใครผลักเพื่อนลงไปข้างล่างด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับแล้วเจอกัน